ทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ มากันอีกครั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ กับการทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูผ่านไพ่ทาโร่ แต่ว่าเป็นสำรับใหม่ เป็นสำรับองค์พระพิฆเนศที่ออกมาใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายด้วยสำรับใหม่นะคะ วันนี้พบกับราศี ราศีธนูนะคะ ราศีธนูนะคะแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เปิดเสียงเอาใหม่เลย สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับการทำนายดวงชะตาราศีธนูผ่านไพ่ทาโร่นะคะ แต่เป็นสำรับใหม่ เป็นสำรับองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่ออกมาใหม่นะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ เอ่อ เราเปิดไปแล้วสองราศี ราศีกันกับราศีเมถุนนะคะการดู การดูไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการนับตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนะ ใครจะดูลัคนาก็ได้นะ เดี๋ยวตรงคำแนะนำที่อธิบายว่าราศีไหนเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่จะลง จะลงลิงก์ Facebook ไว้ให้ คุณเป็นดูจากตรงนั้นได้นะคะ ถ้าคุณมีสูจิบัตรที่รู้เวลาเกิด คุณสามารถไปดูลัคนาได้ แล้วคุณก็คู่กันไปดูทั้งราศีและดูทั้งลัคนาทำไมถึงดูให้ดูลัคนาเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นตัวที่จะละเอียดขึ้น เพราะว่ามันเป็นเวลาเกิดของคุณนะคะ มันก็จะแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ถ้านับตาม ตามราศีแล้วจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกรานะคะ การดูจะเป็นการดูตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็คนราศีธนูนะคะหรือลัคนาราศีธนูก็สามารถรับชมได้นะคะ ชาวราศีธนูเป็นคนธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ในไพ่ทาโร่ก็คือไม้เท้า คนที่เป็นธาตุไฟจะเป็นคนค่อนข้างกระตือรือร้นทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็ครูพักลักจำแล้วก็ช่างสังเกต เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าราศีธนูสำหรับเดือนพฤษภาเป็นอย่างไรนะคะใครไม่ถูกจริตกับการดูในระยะเวลาค่อนข้างนานให้เลื่อนนิ้วผ่านไปดูนักทำนายสั้นๆได้เลย เพราะว่าของหน่งจะเน้นการงานการเงิน โชคลาภ ความรักสุขภาพการเรียนนะคะ แล้วบางทีจะมีคำเตือนอะไรต่างๆ การดูการพยากรณ์ดวงชะตาอย่าเชื่อทั้ง ทั้งหมดและอย่างมงายนะคะ ให้ดูเป็นแนวทาง ทำไมถึงต้องบอกอย่างนั้น เพราะว่าไม่งั้นคุณก็จะทุกข์คุณจะทุกข์ แต่จริงๆชีวิตอ่ะไม่ต้องทุกข์หรอก เพราะอุปสรรคมันเจอตลอดแหละ มันมีทั้งดีและไม่ดี แต่ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เมื่อไหร่เป็นยามที่ดี เราก็ต้องรีบขวนขวาย เรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่เวลาไหนที่มันดวงมันอาจจะชะลอนิดนึง เราก็แค่หยุด แล้วก็ระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะ เริ่มเลยเนาะ ราศีธนูนะคะ ดูตาม เปิด เปิดไพ่พระพิฆเนศจริง แต่ว่าจะดูตามไพ่ตำแหน่งทาโร่ที่เคยวางไว้นะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ โอเค หนึ่งเหรียญค่ะ Page of Pentacles นะ ได้ใบแรกคือเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเจ้าตัวมีความคิดอย่างไรนะคะ ใบที่สอง เอ่อ ได้หกเหรียญเหมือนกันนะคะ หกเหรียญ ได้เหรียญทั้งคู่เลยนะ อันนี้เป็นหกเหรียญนะคะ ใบที่สอง ส่วนใบที่สามเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอทราบว่าราศีธนูมีเหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตช่วยบอกกล่าวหน่อยนะคะ ว้าว คุณได้สิบถ้วยค่ะ คุณได้สิบถ้วยนะ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดภายในสองเดือนข้างหน้านี้นะคะ แล้วอดีตที่ผ่านมาล่ะ ไพ่ทาโร่นะดีมากเลย เพราะมันบอกเหตุการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต ถ้าคุณเห็นอดีตคุณเป็นอย่างนี้จริงๆ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นความน่าจะเป็นของอนาคตก็น่าจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะคะ ใบที่สี่เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ โอเค คุณได้เก้า เก้าดาบนะคะ เก้าดาบเนาะ แล้วก็สถานการณ์ของ บุตรบริวารของคุณในอดีตที่ผ่านมามีความช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ใบที่ห้า อ๋อ กษัตริย์ถือถ้วยค่ะ กษัตริย์ถือถ้วยนะใบนี้ อ่า เรามาดูเหตุการณ์ในอนาคต อยากรู้จังว่าราศีธนูในอนาคตจะเป็นแบบไหน เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตช่วยบอกกล่าวให้ราศีธนูรู้หน่อยนะคะ ว่าเขาจะมีอะไรในอนาคต สี่เหรียญค่ะ สี่เหรียญนะคะ อนาคตน่ารักมากเลยอ่ะ อยู่บนลูกโลก กำลังนั่ง เอามือเท้า เท้าคางสองข้าง ใบที่เจ็ดค่ะ แนวทางแก้ไขปัญหา หรือ หรือปัญหาที่มีอยู่มีการแก้ไขปัญหาได้อย่างไร หรือวิธีที่จะคิดในการแก้ไขปัญหาควรคิดในแนวทางไหน นะคะ ไพ่ใหม่จะค่อนข้างติดกันนะ อันนี้ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่ใหม่จะค่อนข้างติดกัน ใบที่เจ็ดนะคะ แป๊บหนึ่ง ปัญหาที่มีอยู่มีวิธีการคิด ในการแก้ไขปัญหาอย่างไร หกดาบค่ะ หกดาบเนาะ แล้วก็กุญแจในการแก้ไขปัญหาเป็นแบบไหน กุญแจในการแก้ไขปัญหาเป็นแบบไหน ตำแหน่งที่แปดนะคะ ได้เดทค่ะ ได้เดทเนาะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ใบที่เก้า ความรู้สึกในใจของคุณ ความกลัวต่างๆที่เกิดขึ้นในใจเนาะ ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจคือเรื่องอะไร Magician ค่ะ Magician The Magician เวทมนต์ ภาพรวมและผลสรุปคืออะไร ภาพรวมและผลสรุปคืออะไร อัศวินถือดาบค่ะ อัศวินถือดาบ ภาพรวม นะ เรามาดูกันเลยนะคะ ของราศี ราศีธนู ใบที่หนึ่งค่ะ เป็น หนึ่งเหรียญ นะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ ใบที่หนึ่งเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างมีน้ำใจนะ ถ้าพูดถึงองค์นิสัยของคุณก็คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นเนาะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองหรือเริ่มต้นกิจการใหม่ๆได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เริ่มต้นเก็บหอมรอมริบนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เนาะ แต่คุณจะได้โชคลาภได้เงินก้อนใหญ่มีโชคทางด้านการเงินนะคะ จะได้โอกาสได้รับโอกาสใหม่ๆเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยอะค่ะ ถ้าหนึ่งเหรียญอันนี้จะทายว่าคุณจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรเห็นไหมคะ เห็นถังไหม ถังที่มีเงินไหลออกมาไม่ขาดสาย เห็นไหมคะ องค์พระพิฆเนศแล้วก็มีถังที่มีเงินไหลออกมาไม่ขาดสาย นะคะ คุณอาจจะทำงานขายอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือหรือ คือมันเหมือนมีความมั่งคั่งอยู่ในอุ้งมือค่ะ คุณอาจจะได้เงินจากการที่คุณเล่นหุ้นหรือได้โชคเงินก้อนใหญ่นะคะ อาจจะได้โชคจากการถูกรางวัลอะไรประมาณนี้เนาะ ไพ่ใบนี้เป็นโอกาสแห่งความมั่นคงค่ะ มีโอกาสเรื่องโชคลาภแน่นอน หรือได้ของรางวัลนะ อันเนี้ย Eight of Pentacles นี่เป็นการเริ่มต้น ของเริ่มต้นนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงิน เงินเงินทองทองนะ หรือธุรกิจความสำเร็จ ใครทำงานอยู่ก็มีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็มีการค้าขายที่ดี ความรักก็อาจจะบังเอิญได้รักแรกพบนะ แต่ไพ่เนี้ยมีลาภลอยแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครทำงานบริษัทอยู่ก็จะได้เงินเดือนเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อาชีพที่ทำได้ก็ขายเครื่องประดับก็ได้เนาะ หรือใครที่ยังโสดอยู่ก็จะมีคู่ครองได้คู่ครองที่มีฐานะที่ดีกว่านะคะ ได้คู่ครองในฐานะที่ดีกว่า ไพ่นี้ดีมากนะคะ ไพ่ใบที่สอง ตำแหน่งที่สองคือคุณได้หก หกเหรียญใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีทอง มีเงินทองอยู่ที่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไห ไหเก็บเงินเก็บทองนะคะ องค์พระพิฆเนศแบกอยู่แล้วเสร็จแล้ว เงินก็ร่วงหล่นอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดเลยเนาะ เห็นไหมคะ โชคดีนะคะ ราศีธนู อันนี้น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ในช่วงนี้ เพราะมันเป็นไพ่ปัจจุบันนะคะ หกเหรียญ เมื่อกี้หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนค่อนข้างขยันใจเย็นนะคะ ถ้าใครรอคอยผลผลิตก็จะได้สมความสำเร็จตามที่รอคอยค่ะ คือ คือเรียกว่า อะไรที่คุณตั้งใจรอ รอที่จะได้ผลผลิตตรงนั้นน่ะ รับรองว่าได้ผลผลิตนั้นแน่นอนนะคะ ที่รอคอยมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ก็มีคนมาขอพึ่งใบบุญคุณค่อนข้างเยอะนะ คุณก็เป็นคนที่รู้จักให้นะคะ แบ่งปันบริจาคอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามีเงินมีทองก็เป็นสุขในการใช้ทรัพย์สินนะคะ มีโชคจากการทำงาน ถ้าใครทำงานอยู่นะคะ แต่ระวังเรื่องการบางทีบริจาคมากเกินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยต้องรู้จักใจดีชอบทำบุญทำทานจริง แต่ว่าก็ต้องรู้สึกที่จะทำบัญชงบัญชีไว้ด้วยนะคะ ในด้านความรักก็เรียกว่า ในด้านความรักการลงทุนอาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกันระหว่างคนรักกับครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะคะ ไพ่ใบนี้ชี้ให้เห็นการหมุนเงินค่ะ ใครจะกู้ยืมเงินกับธนาคารนำไปลงทุนก็จะสำเร็จนะคะ นะ มันเป็นไพ่ที่โชคดีทางด้านการลงทุนต่างๆ อดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้าง คุณได้เก้าดาบนะ เมื่อกี้ราศีธนูเราบอกว่าคุณเป็นคนสัญลักษณ์คุณคือไม้เท้าใช่ไหม เอ่อ ไพ่ Major คุณได้ Magician เนาะ คุณได้ Magician ในตำแหน่งที่เก้าเนาะ ยังไม่ได้บอกเนาะ แล้วก็ตำแหน่งที่แปด คุณได้ The Death อันนี้เป็นไพ่ Major เนาะ ได้สองอัน นอกนั้นก็เป็น Minor หมดนะคะ ใช่ไหม ใช่ อ่า ดูเหตุการณ์อดีตที่ผ่านมา เก้าดาบ สัญลักษณ์เก้าดาบเป็นตัวแทนของอะไรนะคะ เก้าดาบ เก้าดาบเนี่ยเป็นเรื่องที่อดีตที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเครียดและวิตกกังวลเนาะ แล้วเจ็บอาจจะเจ็บป่วยคิดมากอะไรเงี้ย ไม่มีทางออกในชีวิตท้อแท้สิ้นหวังนะ เนาะ บางคนก็เจ็บป่วย แล้วก็งานที่ทำก็อาจจะร่วมงานกับใครแล้ว ไม่ชอบงานที่ทำอยู่ แล้วก็บางทีก็มีปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นนะคะ ความวิตกกังวลต่างๆก็ค่อยคลี่คลายลง แต่ก็มีคำเตือนบางอย่าง เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปเนาะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีการปวดหัวเครียดหรือฝันร้าย วิตกกังวล นี่คืออดีตที่คุณเป็นคนค่อนข้างคิดมาก และมีปัญหากัดกลุ้มใจนะคะ อะไรบางอย่าง แล้วก็ในเรื่องของ แล้วคุณก็ได้ King of King of Cup อัศวินถือถ้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ Nine of Swords ใช่ไหม Nine of Swords คือเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมองอะไรในแง่ร้ายนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่หาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องให้เสียใจที่ผ่านมา แต่ว่านี่คืออดีตนะคะ เสร็จแล้ว King of Cup แล้วก็จริงๆ อุปนิสัยของคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างอบอ้อมอารีและอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้ช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่บางทีแล้วเราก็กัดกุมกับเรื่องตัวเอง เพราะช่วยตัวเองไม่ได้ คือมัวแต่ที่จะช่วยคนอื่น ไม่ใช่มัวแต่ช่วยคนอื่น ลักษณะที่นิสัยของคุณเป็นแบบนั้น แต่บางทีปัญหาของตัวเองก็กัดกุ้มคิดไม่ตกนะคะ ใช่ไหม King King เนาะ เออ King of Cup คือชอบให้คำแนะนำปรึกษาค่ะ ผู้อื่น คนอื่นก็ไม่ค่อยเกรงกลัวคุณหรอก แต่ชอบ คุณก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะ เนาะ คุณอาจจะทำงานพวก กิจการหรืองานที่เจ้าของขนาดย่อมนะ แต่ว่าการเงินของคุณ คุณก็เล็งเห็นคุณค่าของเงินนะคะ ก็ค่อนข้างโอเคนะ กับสิ่งที่เจอตรงนี้ นะคะ อดีตที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นคนขี้กังวลนิดนึง ไหนดูตำแหน่งที่หกนี้เหตุการณ์ในอนาคต ใบนี้ค่ะ เหตุการณ์ในอนาคต Four of Pentacles สี่เหรียญ Four of Pentacles คุณได้เหรียญค่อนข้างเยอะเนาะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในสองเดือนนะ คุณค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ตระหนี่เนาะ แต่ว่าคุณก็เห็นคุณค่าของเงินดีกว่าเนาะ งานก็มั่นคงไม่เปลี่ยนงานค่ะ งานอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกก็ได้เนาะ คุณค่อนข้างจะต้องสะสมความมั่นคงค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงอะไรก็ค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์นะคะ เพราะว่าคุณก็กลัว กลัวว่าสิ่งที่ลงทุนไปก็รู้สึกลังเลไม่กล้าตัดสินใจเนาะ แล้วก็ต้องวางแผนให้รอบคอบไม่อยากจะผิดพลาดนะ คุณก็ค่อนข้างทำงานหนักค่ะ แต่ก็คุ้มค่ากับที่คุณทำเนาะ แล้วก็ระวังกันแค่รับรองการจับจ่ายใช้สอยของตัวเองค่ะ เนาะ ถ้าเรา เราระวังอย่างนี้ก็โอกาสที่เราจะมีปัญหาก็จะค่อนข้างน้อย อาจ คุณอาจจะต้องแบบ บางคนอาจจะว่าคุณขี้งกก็ว่าได้เนาะ แต่จริงๆแล้วคุณก็ต้องประหยัดเอาไว้ เพื่ออนาคตนะคะ ก็เลยทำอะไรพอดีตัว ไม่ยอมออกนอกกรอบ นะคะ ก็ดีค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เพื่อไม่ให้เงินรั่วไหล แต่อย่าให้คนรู้สึกว่าเราขี้งกแค่นั้นเอง แล้ว แนวทางของการแก้ไขปัญหาใบที่เจ็ดคือปัญหาที่คุณมีอยู่นะ ปัญหาที่คุณมีอยู่มันปัญหาอะไรเนาะ หกดาบ ปัญหาที่คุณมีอยู่นะคะ มันเป็นหกดาบ ใบนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมีกุญแจของการแก้ไขปัญหา เนาะ ดาบมันก็เป็นตัวแทนของอุปสรรคนะคะ เนาะ คุณอาจจะมี อาจจะต้องมีการโยกย้ายงานนะคะ ไปทำงานต่างสาขานะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะพักผ่อน หลบหนีความยุ่งยากนะ ทิ้งปัญหาเอาไว้ก่อน แล้วก็ แล้วอะไรก็ตามสถานการณ์ต่างๆที่ยุ่งยากมันจะคลี่คลายค่ะ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปกวนน้ำให้ขุ่นตอนช่วงนี้ ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็หลบหนีความวุ่นวาย ทิ้งปัญหาไว้ก่อน แล้วปล่อยให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายนะคะ แล้วงานที่เป็นอุปสรรคในตอนนี้อนาคตจะ จะมีความสำเร็จเนาะ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคในเวลานี้นะคะ การศึกษาการเรียนก็เหมือนกันนะ อาจจะสำเร็จช้ากว่ามาตรฐานนะ แต่ให้คุณเตรียมตัวล่วงหน้านะ แล้วก็หนี้สินอะไรก็ตามก็พยายามอย่าก่อหนี้เพิ่ม ประหยัดมัธยัสถ์ก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ก่อหนี้เพิ่มมันก็จะไม่มีผลทำให้เรากุ้มใจเนาะ เนาะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาหยุดพักก่อนกับปัญหา ให้ใช้เวลาเป็นตัวคลี่คลาย มันจะได้อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้เป็นปัญหามันใหญ่โตขึ้นมานะ นะ อาจถ้าต้องไปทำงานต่างสาขาย้ายสาขาก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องโยกย้ายนะ เพื่อ เพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะ ตรงนี้เนาะ แล้วกุญแจในการแก้ไขปัญหาคุณไปได้ The Death อันนี้ต้องดูดีๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าใบนี้มันไปเป็นใบที่แปด เขาเรียกว่า เราจะแก้ปัญหากับสิ่งต่างๆได้อย่างไร เดทนะคะ ไปได้ตำแหน่ง The Death ต้องดูนิดนึง เดทเนาะ เดทไม่ได้แฮงแมน แต่เป็นเดท Temperance คุณได้กุญแจของการแก้ไขเป็น The Death นะคะ สงบนิ่งและหยุดพักเนาะ มันอาจกำลังจะหมดบางสิ่งสิ้นสุดบางสิ่งแล้วเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้ บางทีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงมันก็ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลง หรือหมดเคราะห์กรรมก็ได้นะคะ เปลี่ยนชีวิตใหม่ เช่นคุณอาจจะโยกย้ายไปอยู่ทำงานที่บ้านแทนที่จะทำงานประจำนะคะ เนอะ อะไรนะ เขาให้ระวังเรื่อง เรื่องหนี้ หนี้สินเนาะ ล้นพ้นตัวนะคะ แล้วก็สุขภาพ ถ้าทำบุญไปทำบุญก็ดีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าบางครั้ง บางครั้งมันก็มีจังหวะดีก็ ก็หาเวลาไปทำบุญบ้างนะ ก็อย่างที่บอกก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ แต่อย่าเพิ่งครั้งใหญ่เลยอะค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ จากปัญหาที่เกิดเนาะ แต่คุณได้ The Magician เนี่ย มันไม่ได้เป็น Death ที่แปลว่าตายนะ ถ้าคุณได้ The Magician หมายถึงคุณจะหมดเคราะห์กรรมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชีวิตใหม่ เพราะคุณได้ตรงนี้ แล้วก็มาความวิตกกังวลของคุณได้ทั้ง Death และ Magician เนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าคุณต้องออกจากงานตรงนั้นก็ออกไป แต่คุณจะได้สิ่งที่ดีกว่ามาแทนที่หมดเคราะห์กรรม เปลี่ยนชีวิตใหม่ มีโอกาสออกจากงานประจำนะคะ ใครที่เป็นคนโสดนะคะ ก็จะเจอคนใหม่ อาจจะเป็นคู่ คู่ คู่ในอดีตชาตินะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมีปัญหาคาราคาซังเกี่ยวกับความรักก็จะลงเอยกันด้วยดี เรียกว่าเข้าใจกัน แล้วก็ แล้วก็ยุติสิ่งต่างๆกันด้วย ด้วย ด้วยสัมพันธภาพที่ดีนะคะ สิ้นสุดความยุ่งยากที่ตกลงกันไม่จบ ก็จะตกลงกันจบ คู่ที่มีปัญหาขัดแย้งกันนะนะคะ ชีวิตเป็นการยุติความสัมพันธ์ในลักษณะเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตนะคะ ทุกอย่างมีเกิดและมีดับนะ ให้เราพยายามถ้าอยู่ในศาสนาไหนก็พยายามที่จะสวดมนต์ภาวนาในแต่ละศาสนานั้นๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังสุขภาพที่อาจจะมีโอกาสป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล บางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้สูญเสียที่อาจจะเป็นการเจ็บป่วยสูญเสียทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระมัดระวังแค่นั้นเอง แต่มันเป็นการปัดผัดเปลี่ยนไปสู่แนวทางที่ดีขึ้นค่ะ นะ เพราะว่าคุณได้คู่กันเลยนะ ขอทายรวมว่าได้ Magician กับ Death เนี่ย ทายออกมาแบบนี้เลยค่ะ เหมาะหมดเคราะห์กรรม แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ออกจากงานประจำก็ว่าได้ บทสรุปลงเอยด้วย อัศวินถือ อัศวินถือดาบ นะ นะ ผลลงเอยของใบสรุปของคุณคืออัศวินถือดาบนะ ใบนี้ใบสุดท้ายผลภาพรวมนะคะ เพราะว่า Death มาพร้อม Magician เนี่ย ถ่ายได้เลย เพราะว่าเป็นไพ่ Major เหมือนกันเนาะให้เราเชื่อมั่นนะคะ ไพ่เนี้ยเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองนะคะ มันเป็นไพ่ที่ตายแล้วเกิดใหม่นะคะ มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเนาะ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากการสูญเสียนะคะ มันอาจจะมีบางอย่างสูญเสียไป แต่มันจะได้สิ่งใหม่มานะคะ แล้วพอเป็น The Magician เนี่ย ก็หมายถึงว่าคุณจะมีสัมผัสพิเศษนะ เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ในสิ่งที่สั่งสมมานะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามตรงเนี้ย ก็ต้องระวังมันจะสูญเสียบางอย่างและได้มาซึ่งบางอย่างนะคะส่วนใบสุดท้ายมันจะลงเอยด้วยอัศวินถือดาบให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ทำอะไรต้องให้ได้ดังใจตัวเองนะคะ ให้คุณสะสางเรื่องราวที่ค้างคานะ ด้วยความเด็ดเดี่ยวก็สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ เนาะ ถ้าคุณมีการขัดแย้งกันก็ให้สะสางสิ่งที่เป็นความขัดแย้งนั้นนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะคลี่คลายลงไปได้ อัศวินถือดาบตามเวลาแล้วกันเนาะ ก็คือคุณค่อนข้างที่จะไม่กลัวในการแก้ปัญหาอุปสรรคกล้าลุยกล้าแสดงออก แต่ว่าคุณก็ต้องดูจังหวะจากโคนนะคะ ปัญหามีไว้พุ่งชนจริง แต่ให้มีสติให้รอบคอบอย่าวู่วามนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ แต่ แต่พื้นฐานก็คือถ้ามีอุปสรรคและศัตรูเข้ามาเนี่ย คุณก็สามารถฝ่าฟันความยุ่งยากนั้นไปได้ แต่อย่าใจร้อนนะคะ นะ โอเคนะคะ นะขอเอาใจช่วย ราศีธนูนะคะ ไว้พบกันคลิปถัดไปในเดือนมิถุนายนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พฤษภาแล้วเนาะ แล้วก็มิถุนา ขอบคุณนะคะ ชาวราศีธนู แล้วก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์เพื่อไปดูว่าคุณราศีธนูแล้วคุณเป็นลัคนาไหนจาก เวลาเกิดของคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังดี ยี่สิบแปด นาที สวัสดีค่ะ